JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูตองมีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมตั้งใจฟังนะคะ ว่าเรื่องราวของนิทานที่คุณครูตองจะเล่าให้ฟังนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่านิทานที่คุณครูตองจะเล่าให้ฟังนั้น คือเรื่องอะไร แพรนี่นะคะ นิทานที่คุณครูตองจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องของผมนั่นเอง เด็กๆคะเด็กๆดูหน้าปกแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ นิทานเรื่องของผมนะคะ เรื่องและภาพโดย ณัฐรดา กิติคุณเดชา ภาพสวยๆและเนื้อเรื่องตัวนี้นะคะ ก็คือผู้แต่งของเราก็คือณัฐริดา กิติคุณเดชานั่นเองนะคะเด็กๆ หน้าปกนะคะที่ดูนะคะก็คือมีเด็กผู้ชายที่หัวฟูๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีผมเป็นสีออกแดงน้ำตาลนะคะ เราไปฟังเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ หน้าแรกนะคะ เช้าวันนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว เด็กเจ้ยแจ้วคุยเล่นกับเพื่อนใหม่ เดินเรียงแถวเข้าห้องตามกันไป ครูคนใหม่ ยิ้มหวานและแสนใจดี เด็กๆคะวันนี้เป็นเช้าวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆเด็กๆดูนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอเพื่อนใหม่ในวันเปิดเรียนนะคะ ครูบอกว่าถอดหมวกเก็บเอาไว้ แต่ทำไม หมูหยองดื้ออย่างนี้ ทำหน้าเฉยไม่ยอมถอดสักที บอกว่านี่เป็นเรื่องของผมครับ เด็กๆสังเกตดูภาพนะคะ ว่าจะมีเพื่อนทุกคนนั่งอยู่ในห้องเรียนนะคะ แต่ว่ามีเด็กชายคนนึงนะคะ ชื่อหมูหยองนะคะ ที่ใส่หมวกแก๊ปเข้ามาในห้องเรียนและไม่ยอมถอดนะคะ พักกลางวัน ถึงเวลาออกไปเล่น หมูหยองเห็นเพื่อนเพื่อนวิ่งไล่จับ ขอเล่นด้วยแต่วิ่งเร็วจนล้มพับ หมวกขยับหลุดปลิวไปตามลม เด็กๆคะ ในที่สุดก็มีเหตุนะคะ ก็คือหมูหยองนะคะ ขอไปเล่นไล่จับกับเพื่อน และสะดุดล้มทำให้หมวกหลุดออกจากหัวแล้วก็ปลิวนะคะ เมื่อหมวกหลุดความลับจึงเผยออก เพื่อนชี้บอกชวนดูที่ทรงผม ทั้งเส้นใหญ่หยิกฟูไม่น่าชม แสนอายผม หมูหยองรีบหนีไป เด็กๆคะ เด็กๆรู้สาเหตุหรือยังคะว่าทำไมหมูหยองถึงไม่ยอมถอดหมวก เพราะว่าผมของหมูหยองนะคะ หยิกฟูนะคะ ครูเห็นผม หมูหยองจึงมาปลอบ ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนทรงดูดีไหม ลองตัดแต่งให้เรียบร้อยสวยถูกใจ แต่หมูหยองยังไม่ยอมเชื่อฟัง เด็กๆคะคุณครูก็เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ ก็เลยมาปลอบใจหมูหยองนั่นเอง กลับถึงบ้าน รีบเก็บของเข้าที่ แล้ววิ่งรี่ไปเล่นกับเจ้ารถถัง แม่ถามอาบน้ำสระผมแล้วหรือยัง ตอบเสียงดัง เรื่องของผมอย่าสนใจ แม่สอนว่าพูดอย่างนี้ไม่ถูก เขาเตือนลูกเพราะหวังดีนะรู้ไหม หมูหยองบอกขอโทษครับไม่ตั้งใจ แต่ทำไมเรื่องของผมจึงสำคัญ เมื่อกี้นะคะ หมูหยองพูดไม่ดีใช่ไหมคะ เด็กๆจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าหมูหยองก็รู้สึกผิดและก็ขอโทษคุณแม่แล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นครูสอนเรื่องผมกับขน ทุก คนทุกคนต้องมีทั้งเธอฉัน ผมหรือขน ที่จริงก็เหมือนกัน แต่ผมนั้นขึ้นแต่บนหัวนะ คุณครูนะคะก็สอนเรื่องของผมนะคะ นี่นะคะคือผม ส่วนนี้คือขนนะคะ ขนที่อยู่ตามแขนขาของเรานะคะ ผมนะคะก็จะมีตรงหยักโศกหยิกนะคะ นี่ก็คือรูปขยายนะคะ คือเส้นผมหนังศีรษะแล้วก็รากผมนะคะ อยู่ด้านในแบบนี้นะคะเด็กๆ ส่วนขนที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คืออยู่ในตัวน้องหมาหรือน้องแมวของเรานะคะ เส้นผมของคนเราล้วนแตกต่าง เพราะโครงสร้างภายใน ต่างกันจ้ะ ตรงหยิกดำน้ำตาลทองสวยหมดละ อยู่ที่สระหวีดัดจัดการดี เด็กๆดูทรงผมแต่ละทรงนะคะ คนเรามีผมเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่โครงสร้างของคนคนนั้นนะคะ ว่าจะเป็นผมตรง ผมหยิก ผมดำ หรือสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูนะคะ ผมตรง ผมหยิก น้ำตาล หยักโศก ดูนะคะ หมูหยองนั่งตั้งใจฟังครูเล่า เรื่องของเรา หยิกฟูเพราะอย่างนี้ หมูหยองเริ่มคันหัวเสียแล้วสิ แต่วันนี้ยังไม่สระ อีกสักวัน ขนาดหมูหยองนะคะ เริ่มคันศีรษะแล้วนะคะ แต่ว่าหมูหยองก็ยังไม่อยากสระผมนะคะเด็กๆ หลายวันผ่านหมูหยองยิ่งคันหัว เพื่อนรอบตัวก็เริ่มเกาจนหน้าขัน ครูเห็นเด็กทั้งห้องเอาแต่คัน ถามทันควันไม่สระผมกันใช่ไหม เด็กๆทุกคนนะคะ ทั้งห้องเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หมูหยองแล้วนะคะ เด็กๆที่เริ่มคันหัวนะคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนในห้องก็เริ่มคันหัวแล้วนะคะ เหาชอบอยู่บนหัวที่สกรปรก ผมเผ้ารกไม่สระมันอยู่ได้ เหาจะเกาะดูดเลือดเราระวังไว้ รีบกลับไปสระผมกันทันที เด็กๆคะที่เด็กๆทุกคนคันหัวนั้นเพราะอะไรคะ เพราะมีเหานะคะคือตัวนี้นะคะที่มาอยู่บนหัวของเด็กๆที่ไม่ยอมสระผมนะคะ และไม่ยอมจัดผมเผ้าให้ดูดีนะคะ เหานะคะมันก็จะอยู่บนหัวแล้วก็จะคอยดูดเลือดบนหัวของเรานะคะเด็กๆ กลับถึงบ้านรีบสระผมกันใหญ่ ล้างน้ำใสเช็ดแห้งแล้วจึงหวี หมูหยองสระและตัดผมเสียที เป็นเด็กดีผมสะอาดจึงหายคัน เด็กๆคะการสระผมก็คือสระล้างเช็ดแล้วก็หวีนะคะ วันรุ่งขึ้นเพื่อนเห็นผมทรงใหม่ ประหลาดใจร้องทักกันดังลั่น หมูหยองเดินยิ้มร่ากว่าทุกวัน อวดผมหยิกตัดสั้นแสนภูมิใจ เด็กๆดูนะคะ หมูหยองตัดผมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูตองก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องของผมกับหมูหยองนะคะ ก็จะมีโครงสร้างของเส้นผมนะคะเด็กๆดูภาพนะคะ โครงสร้างของเส้นผมก็จะมีต่อมไขมัน มีหน้าที่ผลิตไขมันมาหล่อเลี้ยงให้เส้นผมเงาวาวนะคะ นี่นะคะคือต่อมไขมันนะคะเด็กๆ ต่อไปกล้ามเนื้อ สร้างความยืดหยุ่นและยึดเส้นผมให้ติดกับหนังศีรษะ นี่คือกล้ามเนื้อนะคะ ติดให้ยึดติดผมของเราไว้กับ ศีรษะของเรานะคะ หรือหัวของเรานั่นเอง ต่อไป กระเปาะรากผม มีหน้าที่สร้างเส้นผมเหมือนเป็นโรงงานผลิตเส้นผม นี่คือกระเปาะรากผมนะคะเด็กๆเด็กๆรู้สึกไหมคะเวลาที่เด็กตัดผมสั้นไป แต่ว่าผมก็ยังยาวออกมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็มีกระเป๋านี่แหละค่ะกระเป๋ารากผมนี่แหละค่ะที่จะทำหน้าที่เหมือนโรงงานนะคะผลิตเส้นผมนะคะให้ผมยาวออกมาเรื่อยๆนะคะเด็กๆต่อไปนะคะชั้นของเส้นผมนะคะ มีนี่คือเส้นผมของเรานะคะ ที่ หมูหยองนะคะขยายออกมาให้เด็กๆเห็นนะคะนี่คือเส้นผมของเรานะเด็กๆเนื้อผมมีเม็ดสีที่เป็นตัวกำหนดสีของผมและโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบ สำคัญของเส้นผม เด็กๆดูนะคะเนื้อผมก็คือเม็ดสีนะคะถ้าเราเป็นเม็ดสีดำผมของเราก็จะสีดำนะคะส่วนถ้าเราเป็นเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยผมของเราก็จะเป็นสีน้ำตาล ต่อไปนะคะแกนผมแกนผมก็คือตรงกลางของเส้นผมของเรา ต่อไปเกล็ดผม มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆซ้อนกันอยู่รอบเส้นผมคล้ายเกล็ดปลาช่วยป้องกันสิ่งสกปรกและป้องกันผมไม่ให้เสียความชุ่มชื้น ผมของเรานะคะถ้าขยายมาใหญ่ๆแบบนี้ เราจะเห็นว่าเราจะมีเกล็ดผมนะคะเด็กๆต่อไป ทำไมเราจึงขนหัวลุกหรือขนลุกเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราจึงขนหัวลุกแล้วบางทีขนเราก็ลุกขึ้นมา เพราะว่าเมื่อรู้สึกหนาวหรือกลัว กล้ามเนื้อที่ติดอยู่กับขนแต่ละเส้นจะหดตัวและดึงเส้นขนให้ตั้งชันขึ้นนั่นเอง เด็กๆคะนิทานเรื่องของผมก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆคะเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องนี้แล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ ครูตองนะคะเมื่อได้อ่านนิทานเรื่องนี้ครูตองก็รู้สึกว่า ครูตองอยากจะรักษาผมของคุณครูตองนะคะให้สวยงามไม่รกเห่าจะได้ไม่ขึ้นมาอยู่บนหัวครูตองนะคะ แล้วเรื่องนี้นะคะ หมูหยองเนี่ยนะคะ ช่วงตอนแรกๆใช่ไหมคะหมูหยองเป็นเด็กที่พูดจาเป็นยังไงคะ พูดจาไม่ค่อยเพราะใช่ไหมคะเด็กๆเวลาคุณครูบอกอะไร หมูหยองก็จะไม่ฟังนะคะเวลาคุณแม่บอก หมูหยองก็จะไม่ฟังนะคะ แต่ว่าพอ คุณแม่หรือคุณครูได้อธิบายไปแล้วหมูหยองก็จะรับฟังแล้วก็นำปัญหานั้นมาปฏิบัติตามที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนะคะบอกนั่นเองนะคะ แล้วตอนสุดท้ายล่ะคะเด็กๆหมูหยองเป็นอย่างไร ตอนสุดท้ายนะคะหมูหยองก็ตัดผม ใช่ไหมคะแล้วก็ผมเผ้าสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่มีเหาอีกแล้วค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องนี้ครูตองก็อยากให้เด็กๆเป็น แบบอย่างที่ดีหรือทำตามหมูหยองนะคะในส่วนที่เรื่องการรักษาผมของหมูหยองและก็เด็กๆจะได้เข้าใจเกี่ยวกับเส้นผมของเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเรามารอฟังนิทานเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ